สวัสดีจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้องหน้าตากับเป็นสีโลโลเนี่ยจังหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ได้เนาะค่ะตื่นตอนนี้ก็ประมาณจักสิบ โมงนี่ละจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็น ในเม็ดผัก จากน้องกิฟซี่เนาะจ้ะอ่านว่าจังใดแน่บุภาษาอังกฤษอ่านเป็นแต่กิฟซี่เนาะจ้ะเนาะน้องกิฟซี่เพิ่นอยู่เยอรมันเขตสิบห้าเนาะจ้ะอันพี่น้อง กะ <laughs> ต้องกราบขอโทษหลายๆเด้อค่ะพี่น้องบ่ได้บ่ได้เข้าไปอันเยี่ยมไปยามพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ ยาวกะ อยู่แบบ อัน จังใดบุพี่น้องมันบอกบ่ถูกเนาะจ้ะเนาะจะมาเบิ่งของฝากนำกันของฝากจากน้องกิฟซี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แกมึงได้บุ เราคิดพอแน่ว่าบ่เป็นล่ะจ้ะพี่น้อง จักสิเว้าไปจังใดล่ะล่ะ ช่วงนี้ก็นอนซมอยู่ซื่อๆล่ะจ้ะ พี่น้องก็สิถามข่าวอยู่ดอกเนาะผู้ใดเพิ่นมีเฟซเพิ่นก็โทรมาถามข่าวเนาะจ้ะพี่น้องว่าเป็นจังใดเนาะเนาะค่ะทางคุณก็ได้เพิ่นว่า เนาะจ้ะ มีอีหยังแน่เนาะจ้ะมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอ้า ปาด ในข้าวโพดในดอกทานตะวันใหญ่ ดอกทานตะวันใหญ่จ้ะพี่น้องพูดอ่ะ ปาดในข้าวโพดในข้าวโพดอัน สีม่วงแม่จ้ะพี่น้อง มื้อนี้สงสัยสิปลูกตั้งแต่ข้าวโพดอย่างเดียวก็บ่จักดอกปีนี้จ้ะพี่น้องคือจังสิปลูกคนอื่นบ่ทัน สงสัยสิเอาใส่หลุมไว้ก่อนเมื่อแล้วก็ให้เพิ่นเกิดแต่มีคนรดน้ำให้บ่เท่านั้นเพียงเนาะค่ะพี่น้องอย่ามันตายเนาะ เนาะอย่ามันตายจ้ะพี่น้อง สิเมื่อบ้านสิ้นเดือนนี่จ้ะพี่น้องก็เลยยังบ่ทันได้กล้าลงอีหยังบ่กล้าเพาะอีหยังจ้ะพี่น้องเพาะก็ย่านมันตายเนาะแต่พี่น้องเย้าก็ได้ ก็เลยยังเงิน เบิ่งสถานการณ์ตอนตอนขากลับมาซะก่อนเนาะจ้ะว่ามันสิเป็นจังไดจ้ะพี่น้องมีในดอกทานตะวันดอกบักใหญ่ๆนี่แม่จ้ะที่ผู้ใดเคยเพิ่งเคยเข้าไปเบิ่งคลิปของน้องกิฟซี่เนาะก็สิเห็นว่าน้องกิฟซี่ปลูกอิหยังมาได้หลายอย่างเนาะค่ะมีทั้งอ่า อีหยังก็อัน ฟักแมวเพิ่นก็เป็นหมากดกอยู่เด้ฟักแมวเพิ่นปีนี้เนาะค่ะเนาะข้าวโพดเพิ่นก็เป็นหลายเนาะค่ะพี่น้องข้าวโพดเพิ่นก็มีทั้ง เนี่ยค่ะสอง สองสีเนาะค่ะข้าวโพดเพิ่นก็สิเป็นสีม่วงกับสีนี่เนาะค่ะเป็นเป็นข้าวโพดแบบข้าวเหนียวบ้านเฮาเนาะค่ะข้าวเหนียวบ้านเฮาแล้วก็ข้าวโพดข้าวเหนียวกำเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนดอกทานตะวันเพิ่นก็มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะปานทุ่งทานตะวันเลยเนาะ สงสัยยาวก็สิหว่านตั้งแต่ดอกทานตะวันก่อนเนาะค่ะเพราะทานตะวันเพิ่นทนแดดทน ทนแล้งเนาะค่ะสิวางไว้มันไว้อยู่หน้าเฮือนเนาะจ้ะเนาะอัน ข้าวโพดนี่คือมันสิขาดน้ำบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องมันก็เลยต้อง ต้องที่จะ อันนี้ ดูแลเนาะค่ะเนาะข้าวโพดมันต้องดูแลเนาะค่ะต้องใส่ปอกใส่ปุ๋ยทุกสิ่งทุกอย่างรดน้ำรดใน พุ่นเนาะจ้ะเพิ่นจั่งค่อยสิใหญ่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็สิหว่านเป็นดอกทานตะวันก่อนเนาะค่ะ ก่อนสิได้เมือก็สิหว่านดอกทานตะวันซะก่อนเนาะค่ะต้องกราบขอบคุณหลายเนาะค่ะน้องกิฟซี่เนาะค่ะเนาะของฝากจากน้องกิฟซี่มาเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะมาฮอดก็เฮ็ดงานเนาะเพิ่นไปบ้านมาบังหัน ไปบ้านก็ยังอิจฉาเพิ่นโอ้ยอยากอยากเมือบ้านแต่ว่า พี่น้องสายตายาวบ่ค่อยดี ลางเที่ยไปเบิ่งหมู่ก็ไปเบิ่งอยู่เดะแต่ว่าหั้นบ่ค่อยเม้นอีหยังดอกไปเบิ่งหมู่ไปเบิ่งซื่อๆเม้นก็เม้นผิดเม้นถูกก็เลยบ่อยากเม้นเพราะว่าสายตาบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้องแล้วใส่แว่นตาใส่ตลอดก็บ่ได้จ้ะพี่น้องมันปวดหัว แล้วก็เลยบ่ค่อยใส่ตลอดก็เลยเบิ่งแต่คลิปอย่างเดียวลางเที่ยเบิ่งหมู่อยู่ใน YouTube ก็เพื่อเพื่อที่สิไปหาความรู้อีหยังหลายๆอย่างหั้นล่ะจ้ะแต่ว่าก็บ่ได้เม้นอีหยังเพิ่นเพราะว่าเม้นไปมันก็สิผิดสิถูกจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องมันสิกลายเป็นเรื่องงอกเรื่องใหญ่ไปก็เลยบ่เม้นดีกว่าเนาะค่ะเพราะว่าตัวหนังสือมันโตน้อยแล้วกดตัวหนึ่งมันก็ไปออกตัวหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเอ่อก็เลยเบิ่งซื่อๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วกันเนาะค่ะพี่น้องต้องกราบขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็คลิปเก่าคลิปใหม่ยาวสิกลับไปเบิดซุคลิปเนาะค่ะสิกลับตามกับเพื่อนเบิดซุคนเนาะค่ะแต่ว่าช่วงนี้ ยาวขอพักผ่อนซะก่อนเนาะค่ะก็อาจสิให้อ่า ฮอดเมืองไทยซะก่อนก็อาจสิเป็นได้เนาะค่ะสิถ่ายคลิปเนาะค่ะเพราะว่าก็บ่ได้บ่ได้เห็นบ้านโดนแล้วเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณน้องกิฟซี่และกราบขอบพระคุณพี่น้องป้องปายหลายๆเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมก็ยังคิดฮอดคิดถึงกันอยู่เนาะค่ะเนาะกราบขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า